สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูคีย์บอร์ดแบบใสๆ น่ารักน่ารักกันค่ะ คีย์บอร์ดอันนี้ใช้ได้ทั้งแบบบลูทูธแบบเสียบสายแล้วก็แบบ wireless เลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ คีย์บอร์ดอันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Coolkiller นะคะ มาลองเปิดกล่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นแบบใสๆ เป็นลายหมี polar bear นะคะ ที่ด้านในกล่องก็จะมีตัวคีย์บอร์ดอันนี้ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีสายมาให้ด้วยนะคะ เป็นสายแบบนี้ค่ะ เป็นสีขาวแล้วก็มีแซมสีทองนะคะ ดูสวยมากเลยค่ะ เป็น Type C นะคะ ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็น Type A ค่ะ นอกจากนี้ก็มีพวกผ้าแล้วก็ที่ดึง keycap มาให้นะคะ มีให้สวิตช์มาด้วยสี่ตัวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มี keycap มาให้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายน่ารักมากจะอยู่ในธีมของ Polar Bear นะคะ เป็นพวกหมี Polar Bear แล้วก็มีเป็นตุ๊กตาหิมะอะไรพวกนี้ค่ะ นกเพนกวินน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้มาให้ด้วยค่ะ เป็น spacebar แบบสีรุ้งนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันค่ะ คีย์บอร์ดจะเป็นแบบใสๆทั้งอันน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถกางขาขึ้นมาตั้งได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องสำหรับใส่ที่เสียบสำหรับเวลาจะใช้แบบ wireless นะคะ ที่ใส่แบบนี้ เป็นที่ใส่แบบแม่เหล็กนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดบลูทูธนะคะ ส่วนอันนี้เป็นช่องเสียบ Type C ค่ะ อันนี้เปลี่ยนระหว่าง Windows กับ Mac นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเปิดโหมดไฟให้ดูค่ะ นี่ค่ะ วิธีเปิดปิดไฟนะคะ ให้กดฟังก์ชันแล้วก็ Enter ค่ะ กดเพื่อเปิดปิดนะคะ ส่วนวิธีการเปลี่ยนโหมดเนี่ยให้กดฟังก์ชันแล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าอันนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนโหมดไฟไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อบลูทูธกับ iPad ให้ดูค่ะ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่เปิดสวิตช์บลูทูธให้ on ขึ้นมาค่ะ ก็จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้กดฟังก์ชันพร้อมกับเลขหนึ่งค้างเอาไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีค่ะ จนไฟเนี่ยกระพริบถี่ๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ไปที่ Setting แล้วก็ Bluetooth ที่ iPad ค่ะ ก็จะมีชื่อคีย์บอร์ด ซี เค เจ็ดสิบห้า ขึ้นมานะคะ ก็กดเลือกเลยค่ะ จากนั้นก็ให้กด pair นะคะ เท่านี้ก็ pair กันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองใช้พิมพ์ดูนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยน keycap ให้ดูอันนึงนะคะปอยเอาเป็นลายตุ๊กตาหิมะอันนี้ออกมาค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ จะเอามาเปลี่ยนกับลายเกล็ดหิมะอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนแล้วก็ดูน่ารักดีเลยนะคะ สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เสียงสวิตช์ก็เพราะดีเลยด้วยค่ะ ปอยใช้แล้วก็ชอบนะคะ โดยเฉพาะดีไซน์ที่น่ารักค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ